เกิดอะไรขึ้นพี่น้องเมื่อ หก ชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับ เอฟ ซี อดที่จะคอมเมนต์ไม่ได้พี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่าจังไดเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังนะคะ เพิ่นโพสต์ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองอย่างเดียว ถ้ามีเงินแล้วต้องอยู่ในสายตาคนอื่นตลอด บอกทำนั่น ทำนี่ ทำอะไรก็ไม่เป็นส่วนตัว ขาดความเป็นส่วนตัวของตัวเอง คงไม่มีความสุขพี่น้อง เป็นจังใดบานนี้ สำหรับ เอฟ ซี เรียกได้ว่าแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจอย่างสนั่น เรื่องมันคืออะไร มันเกิดจากอะไรพี่น้อง ก็คือว่าก่อนหน้านี้เฮาได้รู้เรื่องมาแล้วพี่น้องนะคะว่าสำหรับครูหมอนอิง มีคนไปดราม่าเพิ่นนะคะ มีคนไปดราม่าว่าทำไมไม่เห็นไปนั่งรถตู้กับน้องอุ๋งอิ๋ง กับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเลยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ บางคนที่คิดลบๆพี่น้องกันล่ามไปหอดพ่อแม่อุ๋งอิ๋งจนได้นะคะ บัดนี้เป็นจังไหนพอตั้งแต่พ่อแม่อุ๋งอิ๋ง เพิ่นได้พ้อกับคอมเมนต์ลบๆนะคะ เพิ่นก็สิรู้สึกบ่สำบายใจคือกันเด้พี่น้องนะคะ เพิ่นก็สิรู้สึกบ่โอเคคือกันนะคะ แอดมินเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละนะคะ จนเพิ่นต้องเอาออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วโพสต์โพสต์นี้นะคะทำให้ทางด้านครูหมอนอิงถึงกับต้องแชร์พี่น้องนะคะ เพิ่นแชร์ว่าจังไหนเพิ่นแชร์ว่า ให้ครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวเขา อย่าบงการชีวิตพ่อแม่ลูกเคยมีความสุขมากกว่านี้ ไปไหนทำอะไรก็ไม่ได้ ชีวิตเพิ่นอย่าก้าวก่ายเลยพี่น้องนะคะ นี่พี่น้องเป็นจังใดจนครูหมอนอิงถึงกับต้องแชร์เนาะพี่น้องเนาะ คือว่ามี เอฟ ซี ที่คิดลบๆ เข้าไปก้าวก่ายในครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งมากเกินไปนะคะ จนเฮ็ดให้เพิ่นนี่ต้องออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้พี่น้องนะ สำหรับแอดมินก็เป็นกำลังใจให้คือเก่านะคะ สำหรับนะคะคนที่เขามาคอมเมนต์เพิ่นว่าจังไดแน่นะคะ นี่สำหรับผู้นี้นะคะ เพิ่นว่าถ้าฮักอีหล่าจริงให้กำลังใจครอบครัวน้องดีกว่าจะมาทำแบบนี้ น้องสู้มากคักแล้วสงสารน้องพ่อพ่อแม่แม่พี่ป้าน้าอา เอฟ ซี อีหล่า ควรถนอมน้ำใจอีหล่าให้ความสนับสนุนอีหล่าไปให้ถึงฝันดีกว่านะคะ ถ้ารักน้องจริงพี่น้องเพิ่นว่าจังซี่ล่ะพี่น้องนะคะ นี่สำหรับผู้นี้ก็ว่าใช่ค่ะ เอฟ ซี บางคนก็ล้ำเส้นเกินไปลืมตัวจะให้ศิลปินทำตามความต้องการและความรู้สึกของตัวเองนะคะ ล้ำเส้นเกินไปนะคะ นี่ผู้นี้ว่าจริงค่ะเห็นด้วยค่ะ คนเราถึงจะเป็นคนของประชาชนก็ขอให้มีเวลาเป็นของตัวเอง มีเวลาของครอบครัวพ่อแม่เป็นคนสำคัญในชีวิต ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋ง จงผ่านพ้นจากคนที่ไม่หวังดี อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปโดยเร็วนะคะ รักๆค่ะนะคะ หลายคนกะพากันแห่ส่งกำลังใจนะคะนี่ผู้นี้ว่าแม่นค่ะรักคือกันนะคะรักในแบบของเพิ่นอย่าสะล้ำเส้นเลยนะคะควรให้เกียรติกันและกันพี่น้องนะคะสำหรับ เอฟ ซี บางคนกะล้ำเส้นจนเกินไปพี่น้องหาละคนถึงกับบงการชีวิตครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งว่าต้องทำอย่างนั้นว่าต้องทำอย่างนี้จนทางแฟนเพจนะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งจนถึงกับต้องออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้เรียกได้ว่าทนไม่ไหวเลยจริงๆพี่น้องนะคะอันนี้ก็น่าเห็นใจสำหรับครอบครัวนะคะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะถือว่า ก็คือจังหวานล่ะพี่น้อง ตอนแรกก่อนหน้านี้ครอบครัวของน้องมีความสุขมากกว่านี้แต่พ่อดังแล้วแต่พ่อมีเงินมีกระแสแล้วสำหรับ เอฟ ซี ก็ยิ่งเข้ามา ก้าวก่ายก็ยิ่งเข้ามาลุกล้ำบางคนพี่น้องบ่เพียงแค่ บ่เพียงแค่นั้นนะคะยังมากกว่านั้นก็มีนะคะสำหรับ เอฟ ซี หลายคนก็พากันว่าถ้ารักครอบครัวน้องจริงคอมเมนต์ได้พี่น้องนะคะแต่ว่าอย่าสะไปบงการชีวิตของเพิ่นนะคะว่าต้องเฮ็ดจั่งซั้นต้องเฮ็ดจั่งซี้คันเฮาฮักครอบครัวน้องอีหลีนะคะเฮาควรที่สิคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์คอมเมนต์ในเชิงผลักดันน้องซะดีกว่าพี่น้องนะคะอย่าสะไปบงการว่าต้องเฮ็ดจั่งซั้นเด้อต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อนะคะมันทำให้ครอบครัวของน้องพอได้อ่านแล้วเพิ่นก็รู้สึกบ่สำบายใจคือกันพี่น้องนะคะจากปกติที่ว่าร่าเริงนะคะเป็นครอบครัวที่ร่าเริงมากแต่พอได้เห็นคอมเมนต์เชิงบงการแบบนี้แอดมินเชื่อว่าผู้ใดก็บ่มักพี่น้องนะคะคันเฮาฮักอีหลีเฮาฮักเพิ่นอีหลีพี่น้องเฮาต้องคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กันซะดีกว่านะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับเรื่องนี้หลายคนก็ ขอให้มันผ่านไปโดยเร็วนี่ล่ะพี่น้องสำหรับคนดังนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง สำหรับคนดังใครก็ตามที่ดังในตอนนี้อยู่ในสายตานะคะอยู่ในสายตาของคนหลายคนพี่น้องนะคะแล้วคนหลายคนก็มองเราคนละแบบมี ร้อยคนก็มองเราไม่เหมือนกันมองเราคนละแบบพี่น้องนะคะสำหรับคนที่มองนะคะในเชิงลบๆเพิ่นบ่แม่นเพียงแค่มองเท่านั้นพี่น้องบางคนถึงกับเข้ามาคอมเมนต์นะคะ หลายคนอาจสิคิดว่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพิ่นอาจสิบ่ได้อ่านอย่าสะไปคิดแบบนั้นพี่น้อง เพิ่นอ่านทุกคอมเมนต์นั่นล่ะนะคะสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์เพิ่นอ่านเบิดนะคะว่าผู้ใดรู้สึกจั่งใดนะคะ นะคะผู้ใดรู้สึกเป็นกำลังใจให้กันแน่ ผู้ใดรู้สึกในเชิงลบแน่นะคะ เพิ่นก็อ่านเบิดนั่นล่ะพี่น้องนะคะ แล้วคนที่ได้อ่านนะคะในเชิงลบๆนะคะ เพิ่นก็สิรู้สึกบ่สำบายใจ คือจั่งแอดมินจั่งซี้พี่น้อง ทำข่าว YouTube ทำข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พอตั้งแต่มีคนเข้ามาเม้นในเชิงลบนี่บ่แม่นว่าแอดมินสิเสยเด้พี่น้อง แอดมินก็รู้สึกเครียดคือกันเด้ก็รู้สึกบ่สำบายใจคือกันนะคะ มีคนเข้ามาเม้นในเชิงลบๆนี่นะคะ เพราะฉะนั้นแอดมินก็มองว่าการที่ การที่คนสิเข้ามาเบิ่งคลิปคลิปหนึ่งพี่น้อง คันห่าเพิ่นบ่มักอีหลีแอดมินก็มองว่าเพิ่นควรที่สิเลื่อนผ่านซะดีกว่าเห็นหัวข้อคลิปแบบนี้แล้วนะคะ อย่าสะเข้ามาคอมเมนต์ซะดีกว่าพี่น้องนะคะ ควรที่จะเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์หรือว่าเป็นกำลังใจให้กันซะดีกว่านะคะแอดมินเชื่อว่าหลายคนก็ต้องพ้ออยู่แล้วค่ะพี่น้องสำหรับคอมเมนต์ลบๆนะคะแต่ว่า หลายคนนะคะสิคิดในลักษณะจั่งใดนะคะคือว่ามีคนมาว่าให้หลายคนจะคิดยังไงนะคะแต่ว่าแอดมินก็มองว่าการปล่อยผ่านเป็นเรื่องที่ดีพี่น้องนะคะแต่ว่าปล่อยผ่านมันก็เฮ็ดได้อยู่พี่น้องนะคะแต่ว่าเราได้ไปอ่านคอมเมนต์เชิงลบแล้วมันก็สิต้องรู้สึกบ่สบายใจก่อนแน่ล่ะไปนะคะแล้วก็จั่งสิใช้คำว่าปล่อยผ่านนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับเรื่องนี้แอดมินก็เป็นกำลังใจให้สำหรับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านพี่หมอนอิงนะคะให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้เร็วๆนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็สำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่อยู่เด้พี่น้องนะคะถึงกับลามปามไปฮอดอ่าครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่จนทำให้ครอบครัวน้องนี่ จากปกติที่ว่าใช้ชีวิตมีความสุขจนตอนนี้ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขแล้วนะคะจากปกติที่ว่ามีความสุขมากกว่านี้พี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางครูหมอนอิงและก็ทางครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้เร็วๆนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังสักนิดสักก่อนเนาะค่ะก็กำลังสวัสดีค่ะ